สาวหนุ่มเกี่ยวข้าววัยรุ่นหยิบวิทยุมาหมุนเมื่อตอนได้เวลา กินข้าววาง
17:12 น.สวัสดีครับทุกฟังครับต้อนรับทุกฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของ
อ่า
คุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรครับวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 7 กันยายน 2556 วันนี้ตรงกับแรม 7 ค่ำเดือน 9 ปีเถาะวันนี้ผม Surapol Naknakorn
อาคเนย์ไกรสอนครับ
ก็กลับมารับใช้ท่านผู้ฟังเช่นเคยครับ
สุรพลมาแล้ว
มาแล้ว
เมื่อวานสุรพลไม่มา
หายไป2 วันนะ เจอแดดก็ไปสลบ
สลบเลยใช่ไหมพอสุรพลไม่มาเนี่ยเมื่อวานก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
เหนื่อยนะ
คนเดียว
ก็เดียวเดียวบางทีเหนื่อยเหมือนกันนะ
แต่พอได้ยินเสียงเพลงสุรพลมาแล้วแหมรอดไป
รอดนะ
ครับก็ยังมีฝนอยู่นะทั่วประเทศไทยทั่วประเทศไทย
ยังมีใช่ไหม เมื่อ
ยุ
วานเดี๋ยวเล่าให้อาจารย์ฟังนิดพูดเรื่องมีฝนเนี่ยเมื่อวานเจอผอ.มีชัย
อืม
จำแกแม่นเพราะแกชื่อมีชัย
อ่า
ผมจะจำถึงสัญลักษณ์คุณมีชัยสมัยก่อนอะถุงยาง7
อ่า
สี
อ่า
แกบอกว่าอาจารย์ ไปดูที่เครื่องวัดน้ำฝนนะ
อ่า
ใจแผ่นดินเนี่ยวันละ100 มิลทุกวันเลยนะ
เมื่อวานตกเยอะด้วย
เมื่อวานรู้สึกเมื่อวานเข้ามา
เยอะ
8 ล้านฟคิวอ้าวต่ออาจารย์
8 ล้าน ครับก็ยังมีฝนทุกภาค นะภาคเหนือกับตะวันออกเฉียงเหนือ80%ของพื้นที่ไทยเราตกหนัก
ครับ
นะภาคกลาง60%ภาคตะวันออก60%แต่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับ40%
ครับ
แล้วก็ฝนที่ไปตกก็แถวสุราษฎร์ลงไป บ้านเราก็จะไปตกชายเขาเมื่อวานนี้ก็ตกอยู่
ใช้ข่าวหมดใช่ครับ
นะชายเขาติดพม่านั่นแหละครับเยอะเลยแล้วก็ภาคใต้ฝั่งตะวันตกเนี่ยก็จะ20%ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล40%ของพื้นที่
ครับ ครับแรงส่งไม่มี มันติดอยู่ฝั่งนู้นฝั่งพม่า
เนี่ยผมเห็นแล้วตกเต็มพื้นที่แต่ว่า
มันไม่ข้าม ใช่ไหม
ถามว่าเห็นยังไงเห็นจากไอ้นั้น
เรดาร์
เรดาร์นะเห็นอยู่แล้วแต่ว่ามันไม่ขยับมา
ภาพถ่ายเรดาร์ มันไม่ข้าม
ไม่ข้าม
แล้วไปตัดยอดเขาออกได้ไหม
ครับ
ไม่ได้นะ
ไม่ได้
<laughs> ครับ
ใหญ่มาก
อ้าวต่อ
นะ ก็น้ำเมื่อวานเข้า8,400,000นะฮะ
8 ล้าน
เปิดระบาย2
4
ล้านคุณมีชัยก็หายใจเฮ้อโล่งไปนะเข้าไป
เมื่อ วานคุยกันต่อเอาเดี๋ยวคุยอีกนิดนึง
มีชัย
อันนี้เรื่องหลังไมค์
อืม
ก็บอกเขาท้าเดิมพันกันนะอาจารย์
อ่า
ว่าปีนี้น้ำในเขื่อนจะเป็นไง
อืม
ผอ.มีชัยก็บอก
เต็ม
ผมล้น นะพอมีชัยเขาบอกล้น แม่ไอเราก็
เพราะ เพราะ
เงี่ยหูฟังจะเป็นสักขีพยานไงคือเขากินที่ไหนจะไปด้วยไงแต่เขาเดิมพันก๋วยเตี๋ยวชามเดียว
อ่า ครับ
เลยต้องเบี่ยงตัวออก
น้ำล้นหรือพอ น้ำล้นหรือพอล้น
<laughs> ไม่คนหนึ่งเขาบอกไม่เต็ม
อ่า
คุณมีชัยก็บอกล้น
เรานะ
เขาก็ดูจากไอ้ข้อมูลจากอุตุนิยมวิทยาเนี่ยแหละ
อ่า นึกว่าผอล้น
ไม่ล้น <laughs>
<laughs>
เมื่อวานคุยกันเขาได้ยินคุยกันหลังงานไปงานศพ
วันนี้แก่งมี294
294ที่เท่าไหร่
41.47
ขยับขึ้นไป41
อ่า
มันวนอยู่แค่40อยู่เนี่ยนะ
40มาเป็นอาทิตย์แล้ว2อาทิตย์แล้วแล้วก็ขึ้นเป็น41ก็ถือว่าดีอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ ครับ
หายใจหายคอออกนิดหนึ่งแต่
เมื่อวานได้มา8 ล้าน
ก็ส่วน แม่ประจันกับห้วยผาก็ยังอาการเหมือนเดิมนะ
ไม่ประจันแย่เลยนะ
อืม
เป็นหลุมขนมครกเลยเป็นบ้าๆแต่ว่าไอ้ที่เป็นหลุมขนมครกนั้นปริมาณก็เยอะนะ
ครับ
ไม่ใช่ไม่น้อยมันเท่าไหร่
ก็
6% มั้ง
อยู่ที่ประมาณ 5%
5-6%
2 ล้านเศษ มันไม่มาตกถึงเนี่ย
มันมาไม่ถึง
มันก็ตกมาไม่ถึงนะฮะก็ทั้งสองแห่งก็ยังมีอาการไม่ดีอยู่แต่การเปิดระบายก็2ล้านนะฮะ2ล้านนี่สายใหญ่1ก็ยัง500,000กว่าสายใหญ่ 2 440,000สายใหญ่3
ครับ ครับ
1ล้านนะฮะแล้วก็สายใหญ่ฝั่งซ้าย26,000ลงแม่น้ำเพชรบุรีเล็กน้อย 6.63 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีที่ 572,000
พอดีเลยเมื่อวานไปดูเรื่องสิ่งแวดล้อมปัญหาสิ่งแวดล้อมก็คือปัญหาเรื่องของล
อ่ะ อ๋อิ
งแสมนี่แหละ ผมก็เลยคุยกับทางด้านคุณยุทธพล
อืม
เมื่อวาน แกนัดรักษาการอธิบดีกรมอุทยาน
ครับ
เพื่อไปดูพื้นที่ที่ห้วยทราย
อ่า
ศูนย์เพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทราย
ครับ
แล้วก็ไปดูที่ของมูลนิธิเพื่อนสัตว์ป่า
อืม
ของคุณเอ็ดวิน
อ่า
นะครับเพราะว่าเขานัดหมายมาล่วงหน้าพอดีแกหมดวาระ
ครับ
นะแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยทางรักษาการอธิบดีกรมอุทยานก็มานะก็มาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปคุยกันนิดว่าการเดินงานต่อที่วางแผนไว้เนี่ยนะเกี่ยวกับแก้ปัญหาลิงเนี่ย นะครับจะต้องดำเนินการอะไรยังไงแค่ไหน
ครับ
เดี๋ยวให้คุณยุทธพลเล่าให้ฟัง
ครับ
อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณยุทธพลครับ
สวัสดีครับอาจารย์สุรพลครับผม
ผมอยู่กับอาจารย์อาคเนย์ด้วย
ครับสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับอาจารย์อาคเนย์พอดีผมอยู่ไกลหน่อยวันผมอยู่ตอนนี้อยู่จังหวัดกาญจนบุรี
อ๋อครับผม
อ๋อ
ครับพอดีมาภารกิจที่ค้างไว้ของกระทรวงทรัพยากรนะครับ
ครับ อ๋อครับครับครับเอาภารกิจที่ค้างที่เพชรบุรีเมื่อวานหน่อย
ครับ
<laughs> เมื่อวานเห็นนัดหมายทางด้านรักษาการทิบดี
อ๋ อ
ท่านทิบดีเอ็ดดี้ลงไปดูที่มูลนิธิเพื่อสัตว์ป่าแล้วก็ไปที่ห้วยทราย
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องแก้ปัญหาลิงเป็นไงบ้างเมื่อวานนี้ได้สรุปผลไงบ้าง
ครับ ต้องเล่าอย่างนี้ครับอาจารย์ก็คือว่าต้องเรียนก่อนว่าต้องเท้าความให้พี่น้องประชาชนที่รับฟังอยู่เนี่ยเข้าใจว่า
ครับครับ ได้ครับได้ครับ
ผมเนี่ย ได้ร่วมนะครับกับทุกๆองค์กรนะครับไม่ว่าจะเป็นเมื่อในอดีตที่ร่วมกับเทศบาลเมืองเพชรบุรีนะครับแล้วก็
ครับ
มาทำตอนที่ช่วงเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ย
ครับ
ก็ได้ร่วมกับองค์กรทั้งหลายองค์กรนะครับ
อืม
ไม่ว่าทั้งอาจารย์สุรพลนี่ก็
ครับ
ให้คำแนะนำมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ กลุ่มทสม.ก็ดีนะครับกลุ่มพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับในหลายๆตำบลในหลายพื้นที่นะครับและในหลายๆจังหวัดด้วย
ครับ
นะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับ
อืม
จากการที่เราลงพื้นที่เราก็พยายามทำทุกวิถีทางที่เราก็คิดว่าเราเนี่ยเดินมาถูกทางคือหนึ่งเราต้องทำหมันลิงถูกไหมอาจารย์เราก็ทำ
ใช่ควบคุมประชากรไม่ให้มันเพิ่มเพราะตอนนี้มันล้นเมือง
ต่อเนื่อง ใช่มันล้นเมืองนะฮะแล้วทีนี้เนี่ยล่าสุดเนี่ยเอาว่าเราตัดมาที่ล่าสุดเลยว่า
อืม ครับ ครับ
เราเนี่ยกำลังที่จะ หาเกาะนะครับหาเกาะเพื่อขนย้ายลิงอพยพลิงเนี่ย
คือเอาส่วนเกินนี้ออกจากพื้นที่ไปแล้วไปหาที่อยู่ใหม่ให้เขาที่เหมาะสม
อพยพ ใช่คือ
อืม
เอาทั้งส่วนเกินแล้วก็ส่วนที่คำนวณแล้วไม่ มันมากไปเนี่ยนะฮะไปจัดหาพื้นที่ให้เขาอยู่ใหม่
ที่ก่อความเดือดร้อนรำคาญนะพวกเกเรนะพวกลิงตึกพวกอะไรพวกนี้นะอืม
ใช่ ลิงตึกด้วยนะครับ
ครับครับ
ลิงตึกด้วยเนี่ย
ฮะ
เราก็จะย้ายเขาไปอยู่ในเกาะนะครับซึ่งผมก็ บินลงไปดูที่ภูเก็ตนะครับ
ภูเก็ตใช่ใช่ใช่
ก็ ไปกับหน่วยงานเหมือนกันไปกับ ทางภาคประชาชนด้วยนะครับ
ครับครับ
ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนเนี่ย
อืม
ก็ไปดูให้เห็นกับตาเลยว่าเขาทำกันยังไงนะฮะ เขาก็เอาลิงเนี่ยในเมืองภูเก็ตเนี่ย
ครับ
ไปปล่อยในเกาะนะครับไปปล่อยในเกาะที่อยู่ประมาณสักน่าจะ16ไร่เองเท่านั้นเองนะฮะ
พื้นที่ไม่มากพื้นที่ไม่มาก
ใช่พื้นที่ไม่มากนะฮะ
เป็นเกาะในทะเลต้องเรียนท่านผู้ฟังนะเป็นเกาะอยู่ในทะเล
เป็นเกาะอยู่ในทะเลไม่ได้เกาะอยู่ตาม
ครับ ไม่ใช่เกาะน้ำจืดอ่า
เขื่อน ไม่ใช่เกาะน้ำจืดเพราะถ้าเกาะน้ำจืดเนี่ยจะอยู่ไม่ได้นะครับ
ครับ ใช่ใช่
เพราะลิงเนี่ยมันชื่อลิงแสมเนี่ยมันจะกิน ปูแสมกุ้งหอยปูปลาที่เป็นสัตว์เปลือกเป็นสัตว์ทะเล
ครับ อ๋อที่เรียกลิงแสมเพราะมันกินปูแสมนี่เอง <laughs> ใช่ไหม
<laughs> อย่างนั้นแหละครับ
<laughs> คงจะอย่างนั้นนะเออ
นะฮะ ลิงแสมก็ต้องอยู่ป่าแสมเนาะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ทีนี้อย่างนี้ครับ เราก็ไปค้นพบเกาะเนี่ย 4 เกาะที่ประจวบนะครับ
<laughs> อืม ครับ
พอไปค้นพบเกาะเราก็ให้ทางกรมป่าไม้และกรมอุทยานเนี่ยตรวจสอบ
อ่ารู้สึกหมอลดลงไปด้วยใช่หมอลดลงไปด้วย
ความ หมอล็อตลงไปด้วย
อืมอืม
ไปตรวจสอบไอ้เขาเรียกอะไรการครอบครองนะครับว่าสิทธิประโยชน์เนี่ยมันเป็นของใคร
ครับ ครับ
นะก็ปรากฏว่า3เกาะเนี่ย
ครับ
เดิมที4เกาะทั้ง4เกาะเลยเนี่ยเดิมทีเนี่ยเป็นของกรมป่าไม้ทั้งหมดนะครับ
เออเออ
แล้วก็ มามีการประกาศของคณะปฏิวัติเนี่ยนะครับ
ครับ
เมื่อหลายสิบปีก่อนนะครับว่า
ครับครับครับ
ให้ทหารเนี่ยนะครับดูแล
ใช้เป็นพื้นที่เกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงอะนะอยู่ในความดูแลของทหารอ่า
นะ ความมั่นคงแล้วก็ ของทหารใช่ใช่ใช่นะครับ
ครับครับครับ
แล้วก็อีก3เกาะที่เหลือเนี่ย มันติดสัมปทานทั้งหมดนะครับคือมีการขอสัมปทานนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำรังนกก็ดีหรือว่าทำอะไรต่างๆก็ดีเนี่ยมันติดสัมปทานก็จึงไปทำเอาปอลิงเนี่ยไปปล่อยไม่ได้สรุป
ครับ อืม อ่า โอ้โหถ้าไม่ติดสัมปทานลิงชุดนี้สบายเลยอาจารย์
เราก็
ครับ
มีรังนกกินด้วย
เอาลิงชุดนี้ไปทั้งหมดเลยนะครับ <laughs> อาจจะรวมถึงลพบุรีด้วยนะครับ แล้วก็
อ๋อ
ล่าสุดเนี่ย
ครับ
เราก็พยายามทุกวิถีทางครับเราก็ทำหนังสือนะครับจากกรมอุทยานเนี่ย
ฮะ สอบถามไป อืมอืม
สอบถามไปที่ทหารนะครับที่ครอบครองกรรมสิทธิ์เนี่ย
ครับ ครับ
ปรากฏว่าทหารเขาก็ยืนยันมาว่าเขาไม่สามารถที่จะ ให้ใช้ได้ครับ
ยังไม่สามารถโอนกลับมาได้นะเพราะเขายังใช้พื้นที่เกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงอยู่
ยัง ความมั่นคงอยู่ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อครับครับครับ
ทีนี้เราก็คือเราเตรียมแผนไว้แล้วเพราะว่าทุกอย่างการทำเนี่ย
ใช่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  อืม
เรามีการเตรียมแผน1แผน2แผน3 ซึ่งตอนนี้เราก็จึงต้องใช้แผนของเราแผนต่อไปก็คือ
ครับ ก็ต้องเป็นแผนสองนะ
แผน ในระยะเร่งด่วนนะครับ
อืมอืมอืม
ระยะเร่งด่วนเนี่ย เราก็จึงที่จะสร้างกรงนะครับ
ครับ
กรงเพื่อเอาลิงเนี่ย ไม่อยากไปบอกว่าไปกักกันนะเอาเป็นว่าเป็นพักพิงแล้วกันพักพิง
ฮะ อ่าเป็นศูนย์พักพิง
นะ ศูนย์พักพิงลิงนะครับ
<laughs> เออ
ซึ่งในนี้ผมพูดเรื่องกรง
พักพิงหรือพักคอยก็ได้นะเออ
ใช่
เพื่อรอที่ใหม่ที่จะให้เขาไปอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับถูกต้องครับ
เออ เออ ครับครับ
ในระหว่างนี้นี่เราก็ไม่ได้หยุดที่จะสำรวจเกาะนะครับอาจารย์
ครับครับครับก็ยังเดินหน้าควบคู่กันไปใช่ใช่
หมายถึง ถ้าจะพูด ใช่เดินหน้าควบคู่กันไปเลยแต่ทีเนี้ยปัญหาเนี่ยมันจะรอแบบ
อืม ครับครับ ความเดือดร้อนมันยังทวีความรุนแรงเพราะฉะนั้นมันต้องเดินคู่ขนาน
ตรวจสอบ ใช่ ครับต้องยอมรับ
ทำอย่างไรจะลดจำนวนเขาก่อนใช่ไหมเออ
ก่อนว่าหน่วยงานราชการเนี่ยเวลาทำอะไรแต่ละครั้งเนี่ยเขามีขั้นตอนมีอะไรต่างๆเพราะว่าแต่ละคนก็
อืม ครับ มันเหมือนกับอุ้ยอ้ายอะนะ <laughs> มันเหมือนกับอุ้ยอ้าย
อุ้ยอ้ายแต่ว่าเขาก็ต้องทำไว้เพื่อกันตัวเขาเองใช่ไหมครับ
เออเออ ใช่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 
ไม่ใช่รีบอนุมัติไปรีบ
ฮะฮะ
อนุญาตไป
ครับ
ปรากฏว่าไปโดนตรงนู้นโดนตรงนี้เขาก็โดน
เดี๋ยวเขาก็โดนฟ้อง
เขาเรียกอะไร โดนฟ้องอีกอะไรอีกนะ
เดี๋ยวโดนฟ้องโดนคดีอีกใช่ไหมก็ต้องรอบคอบเอาง่ายๆต้องรอบคอบอืมอืม
ใช่ใช่ ใช่ครับทีเนี้ยเราก็พอพูดถึงเรื่องว่าเอ๊ะเราสร้างกรงเราจะไปสร้างที่ไหน
ครับ ครับ
นะเพราะว่าลิงเขาวังเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรลิงมันเยอะมากนะครับเอาเฉพาะแค่เขาวังเนี่ยนะครับก็เยอะแล้วนะ
เยอะฮะเยอะฮะ ครับ
เราก็เลยมองว่าเอ๊ะเราสร้างกรงเราจะสร้างยังไง
อืม
เพราะว่าถ้าสร้างกรงเนี่ยจะต้องสูงให้ถึงฟ้าเลยไหมเพราะว่า
อ่า
ไอ้ กรงเนี่ยลิงเนี่ยมันปีนได้อยู่แล้วใช่ไหม
ลิง เขาปีนเขาโหนเขาโยนตัวได้ใช่ไหม
ใช่เราก็จึงได้รับคำแนะนำมานะครับ
อืม อ่าอ่า
จากมูลนิธิเพื่อนสัตว์ป่านะครับ
เพื่อนสัตว์ป่านี่ของเอ็ดวินดิคุณเอ็ดวินอ่า
หรือว่า Wildlife นะครับ Foundation เนี่ยนะครับ
ครับ ครับครับ
เราก็เลยเอาละลองไปดูดิเขาบอกว่าเขาทำมานะแล้วก็ลิงไม่มีการที่จะกระโดดออกมาได้
อืม ใช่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 
แล้วก็ไอ้อะไรนะกรงลิงเนี่ย
อืม
มันมีความสูงแค่ถ้าผมจำไม่ผิดอยู่ประมาณสัก3 เมตรเองมั้ง
3 เมตรเศษ3
อาจารย์นะ
เมตร3 เมตรเศษอ่าใช่ใช่
3 เมตรกว่า
แต่เขามีวิธีป้องกันไม่ให้ลิงมันออกมาจากกรงได้
นะเมื่อวาน ใช่แล้วก็ทีแรกผมก็มองนึกในใจนะก่อนที่จะไปดูนะ
อืม ครับ
อ๋อสงสัยทำลวดหรือเปล่าทำลวดหนามหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ
อ่าอ่า
ปรากฏว่าไม่ใช่นะครับ
ฮะ
ไม่ใช่นะเราพอเราไปเจอเนี่ยเขาใช้พอสุดไอแนวสูงของรั้วเนี่ย
ครับ ตัวกรงที่เป็นเหล็กเนี่ยสูงขึ้นมาประมาณสัก3 เมตร
นะ เป็นตะข่าย
เสร็จแล้วก็เป็นแผงสังกะสีเรียบสังกะสีเรียบ
ใช่แล้ว ใช่เป็นแผงตะข่าย ใช่
มาบุโดยรอบ
ใช่เป็นแผ่นเรียบ
บน ปากบ่อเพราะว่าพอมันเรียบเนี่ยลิงมันก็ปีนไม่ได้
ใช่
<laughs> มันเกาะไม่ได้
แต่เขาจะต้องเว้นแกปออกมาอีก 10 เซน
ใช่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 
นะฮะเพื่อไม่ให้ลิงเนี่ยมันเหวี่ยงแขนเหวี่ยงตัวเอง
มันโหนตัวข้ามได้ใช่ไหมเออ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 
มันโหนตัวข้ามไปได้ครับ ซึ่งเขาทำมาเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดเมื่อวานนี้เขาบอกเนี่ยประมาณ20 ปีแล้วนะฮะ
ครับ
แล้ว ก็ลิงเนี่ยสามารถที่จะควบคุมลิงไว้ในนั้นได้นะครับ
ครับครับ
จะมีการยกเว้นอย่างเดียวที่ตอนแรกที่เขาลองผิดลองถูกเนี่ย
ฮะ
คือเขาลืมไปเขาไปปลูกต้นไม้ใหญ่ไว้
ครับ
ลิงมันก็ปีนกิ่งมาเวลาต้นไม้
เพื่อให้มันกลมกลืนให้มันเหมือนธรรมชาติไง
มันพาดออกมา ใช่ใช่
แต่ปรากฏว่ามันเล่นซะตายเลย
ใช่มันเล่นสไตล์แล้วกิ่งพอเวลาต้นไม้มันหักมาพาดเนี่ยกิ่งมันลิงมันก็ออกมาได้
ครับ ใช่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 
นะฮะ ก็เลย
อืม
เขาก็เลยแนะนำเราทุกอย่างแล้วเขาก็มีแบบและเรียบร้อยนะครับ
อืม อืมเมื่อวานพารักษาการทิบดีไปดูด้วยพา
ทีเนี้ยเมื่อวานนี้
หลายกรมกองไปดูกันไปวนดูกันเอารถรางพาเข้าไปดูเลย
ใช่ก็มี หลายคน
ฮะ
มีหลายท่านนะครับถามว่าเอ้าแล้วผมเนี่ยไปในฐานะอะไรเพราะว่า
ครับ ฮะ
มีการถวายสัตย์ครม.ใหม่แล้วนะครับเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะ
ครับ ครับ ครับ
ผมก็เลยบอกว่าผมเนี่ยไปฐานะประชาชนนี่แหละครับนะฮะ
ก็เราก็ไปชาวบ้านไงชาวบ้านเดือดร้อนเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ชาวบ้านเดือดร้อนเนี่ยแล้วพอดีเรารู้จักกับทางหน่วยงานนะครับ
ใช่ป่ะ เออครับ ครับครับครับ
แม้แต่จริงๆแล้วก็เพิ่งพ้นมาแค่วันสองวัน
จริงๆก็คือตามงานนะตามงานต่อ <laughs> นัดหมายกันก่อนหมดวาระเออ
ใช่ใช่ นะ คือเรานัดหมายกับทางอธิบดีไว้แล้วนะครับก่อนหมดวาระเนี่ยนะครับ
ครับครับ อืมอืมอืม
อธิบดีก็มาพอลงมาเนี่ยเราก็เลยพาท่านอธิบดีเนี่ยไปดู
ครับครับ
นะแล้วก็ท่านอธิบดีเนี่ยก็รับลูกว่า
อืม
โอเคถึงแม้ว่าที่ปรึกษายุทธพลเนี่ย
อืม
จะหมดวาระไปแล้วนะครับ
ครับครับ
ไม่ได้อยู่กระทรวงนี้แล้วเนี่ย
ครับ
แต่ยังไงก็ตามท่านอธิบดีก็บอกว่าแนวทางที่เราได้ให้ไว้เนี่ยให้นโยบายไว้ตอนที่เราอยู่เนี่ย
ครับ
มันเป็นแนวทางที่ดีและที่ถูกต้อง
ครับ
เขาก็จึงขานรับว่า
อืม
ยังไงก็ตามเขาก็จะเดินหน้าต่อในแผนที่ตนวางไว้
ครับ เพราะมันเป็นเรื่องความเดือดร้อนของชาวบ้านของประชาชนไม่ใช่เรื่องของนายยุทธพลคนเดียว
ใช่มันไม่ใช่เรื่องของนายยุทธพลคนเดียวแต่
ใช่ไหม เออ
นายยุทธพลเนี่ยมันเป็นเพียงแค่บุรุษไปรษณีย์ที่ส่งความเดือดร้อน
เออ ครับ ครับ
นะแก้ไขความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน
อ่า ครับ
นะไปถึงกรมอุทยานนะครับส่งเรื่องความเดือดร้อนไป
ฮะฮะฮะ ฮะ
นะแล้วก็นายยุทธพลก็ดันเป็นช่างด้วยนะที่หาวิธีแก้ไขให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม อืม
แล้วก็ เราก็เลยลงพื้นที่กันก็สรุปว่า
อืม
ก็เดี๋ยววันเร็วๆวันนี้นะครับ
ครับ
คุณเอ็ดวินเนี่ยนะฮะคุณเอ็ดวินเนี่ยประธานมูลนิธิเพื่อนสัตว์ป่าเนี่ยนะครับ
ครับครับ
เขาก็จะ เอาแบบส่งไปให้กรมอุทยานดู
ครับ
นะกรมอุทยานเนี่ยเพื่อทำให้มันถูกต้องนิดนึงเราก็จะเป็นการที่ว่าเข้ากรรมการ
คือ เรียกว่าต้องไปทำ MOU ร่วมกัน ใช่ไหม
เราแต่จังหวะแรกเนี่ยเราจะไปทำไอ้นี่ก่อนนะฮะให้มันผ่านกรรมการนิดนึงนะฮะให้มันผ่าน
เออ อืม กรงที่จะใช้ในการให้เขาเอาเขามาพักคอย
ใช่ใช่ใช่เรา จะเอาแบบไปเนี่ยให้ผ่านกระบวนการของวิศวกร
ครับครับ
ของกรม
รู้สึกเมื่อวานให้ทางทีมงานของสถาปนิกวิศวกร
วิศวกรมาด้วย
ของกรมลงมาด้วยใช่ไหม
ใช่ถูกต้องครับถูกต้องครับลงมาด้วยเมื่อวานนี้ลงมาเป็นทีมใหญ่นะครับ
เออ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 ครับ ครับ ฮะฮะฮะ
แล้วก็ปรากฏว่าคงไม่นานแล้วครับเดี๋ยวท่านทิบดีกลับไปเนี่ย
ครับ ครับ
ก็จะอนุมัติแบบนะครับ
ครับ
พออนุมัติแบบเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะลงมาทำ
กำลังจะถามต่อว่าเมื่ออนุมัติเสร็จแล้วทางกรมอุทยานจะไปทำไอ้ศูนย์ที่พักคอยเนี่ยเพื่อจะรอไปพื้นที่ใหม่เนี่ยจะไปสร้างที่ไหน
MOU ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะบอกก่อนว่าเราจะต้องทำ MOU กันก่อนว่า
ใช่ใช่ใช่
โอเค ในเปิดแรก
แบบผ่านแล้วก็ไปทำ MOU ร่วมกันอ่า
แบบผ่านแล้ว ครับกับ
อืม
ระหว่างกรมอุทยานกับ
มูลนิธิเพื่อนสัตว์ป่าอืม
มูลนิธิเพื่อนสัตว์ป่า นะครับ
อืม
ถ้าเป็นไปได้ผมก็จะไปเป็นสักขีพยานให้นะครับ
ครับครับครับ
แล้วก็พอหลังจากนั้นเนี่ยต้องบอกอาจารย์ก่อนครับเรา ในความชุลมุนเนี่ยมันมีข่าวดีอยู่เรื่อยนะครับ
อ่าอ่า
ก็คือทางมูลนิธิเพื่อนสัตว์ป่าเนี่ยเขารับปากเลยเมื่อวานเนี้ยว่าหลังจากทำ MOU แล้วเนี่ย
ครับ
เขาจะมาสร้างกรงให้เรา
อืม
นะภายใน 45 วันเสร็จ
ครับ
นะครับ เพราะนั้นทีนี้
ใครออกทุน
ไปถึง
แกะเข้ามาสร้างนี้แล้วใครออกเงิน
อ๋อก็ทางมูลนิธิเขาจัดการนะฮะตรงแรกเนี่ย
มูลนิธิจัดการให้เสร็จเลย
ใช่มูลนิธิจัดการให้เสร็จนะครับ
โอ้มาทำเป็นตัวอย่างเลยเอาง่ายๆเป็น
มาใช่มาทำเป็นตัวอย่างให้ดูเลย
ตัวอย่างเลย อืม
ใช่แล้วก็เอาลิงมาเลย
ทำให้ฟรี ทำให้ฟรีด้วย
ทำให้ฟรี
โอ้
ด้วยใช่ครับ
แหมอยู่ใกล้ๆต้องกระโดดหอมแก้มสักทีนะเอ็ดวินวิกนี่นะ
เนี่ย
อืม
<laughs> ต้องขอบคุณจริงๆนะครับถ้าเรื่องนี้สำเร็จนี่
<laughs> เออใช่ใช่ใช่ โอ
ต้องขึ้น้ป้ายใหญ่ๆขอบคุณคุณเอ็ดวินนะครับ
เออ ครับครับ
นะฮะ
เออ
แล้วก็ทีนี้เมื่อกี้นี่กับคำถามที่อาจารย์ทิ้งไว้ว่า
ครับ
เราจะไปสร้างที่ไหน
อืมใช่ใช่ใช่
นะ ก็ผมก็บอกได้เลยว่าเกาะเนี่ยที่ภูเก็ตเนี่ย นะประมาณ 16-17 ไร่นะเวลาน้ำลดลงอาจจะขึ้นมาเป็น20
ครับ
กว่าไร่นะครับเวลาน้ำทะเลลดเนี่ยนะฮะ
อ่า ครับ
เขายังเอาลิงไปแก้ปัญหาได้ทั้งเมือง
ใช่
นะ
เออใช่ใช่ใช่
เรามีพื้นที่อยู่ที่ศูนย์เพาะเลี้ยงห้วยทรายชะอำนะครับที่ขึ้นกับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ย
ครับ ครับ ฮะ
นะอยู่อีก มีพื้นที่เหลืออีกประมาณ300 ไร่
โอ
เพราะฉะนั้น้ เพราะฉะนั้นมหาศาลครับ
ครับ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 
เราก็เอาไปพักไว้ที่นี่ก่อน
อืม
นะครับไอ้ลิงที่ซุกซนทำความเดือดร้อนเนี่ยเอาไปก่อน
ครับ เออ
แต่ยังไงเนี่ยมันก็จะไม่หมดนะครับเพราะทุกวันนี้นี่นะ
มันเยอะนะมันเยอะมันเยอะ
บอกได้เลยนะอาจารย์นะ
ครับครับ
ตอนนี้ เขาเรียกส่วนสัตว์ป่าเนี่ยนะของสบอ3เพชรบุรีเนี่ย
ฮะ ครับ
นะไปจับมาหลายตัวแล้วนะครับไอ้ที่เกเรวิ่งไล่เด็กวิ่งไล่รถวิ่งแย่งของนักท่องเที่ยว
แสดงว่า
เราจับ
มีรุ่นแรก อยู่แล้ว
รุ่นน่าจะ2รุ่นแล้วนะที่เก็บไปแล้วอะ
<laughs> เหรอ เหรอเออ
นะฮะเก็บไปแล้วเนี่ย
ครับ
แต่ปรากฏว่าพอเก็บปุ๊บเราก็จะได้รับ
อืม
ข่าวสารจากไลน์กลุ่มของลิงเมืองเพชรเนี่ยนะฮะ
ครับ
ผู้พี่น้องประชาชนก็จะแจ้งมาตลอดว่าพอเวลาไอ้กลุ่มนั้นไปเนี่ยเดี๋ยวสักพักเนี่ยมันจะมี
มีกลุ่มใหม่มา
กลุ่มใหม่ลงมานะฮะก็เห้มือนกับเจ้าถิ่นมันไม่อยู่แล้วเนี่ยมันก็จะมี
โอ ใช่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 
ไอ้กลุ่มใหม่ที่เข้ามาแทนที่เจ้าถิ่น
ครับ
นะครับ
ครับ
นี่แหละครับมันเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงต้องรีบสร้างกรงนะ
อื ม ครับครับครับใช่
แล้วก็ลองดูที่ว่าอ่ะเราเอาไอ้ตัวเกๆไปให้หมดนะแล้วก็
ความ
เดี๋ยวอาจจะ
หมายเดี๋ยวผมต้องไล่ คุณยุทธพลนิดหนึ่ง คือ
ครับ
เดิมที่เราเคยทำมาแบบลองผิดลองถูกมาตลอดเนี่ยนะเราคุมประชากรคือเราทำหมันแต่มันทำหมันก็เอาลิงจากพื้นที่ที่ตรงนั้นมาทำหมันแล้วก็ยังปล่อยที่เดิมมันก็ยังไม่ลดจำนวนนี่คือยังมีความเดือดร้อน
ครับ อ่ะ
แต่ขณะนี้ที่คุณยุทธพลวางแนวทางไว้ทั้งหมดเนี่ยก็คือเราจะต้องไปหาพื้นที่ใหม่ แต่ตราบใดที่ยังหาพื้นที่ใหม่ไม่ได้ไอ้นี่ก็ยังคงอยู่เดิมถูกไหมจำนวนยังเท่าเดิม
ครับ ใช่ใช่
มันก็ยังมีความเดือดร้อนอยู่เพราะฉะนั้นเราจะต้องหาที่พักคอยเพื่อรอที่ใหม่เพื่อที่จะลดลิงในพื้นที่
ใช่
ถูกไหม
ใช่ครับถูกต้อง
ก็จะจับมาอยู่ที่ศูนย์พักคอยนี่ก่อนในขณะที่พักคอยอยู่คุณยังไม่ได้ทำหมันก็จับทำหมันซะเลยแต่ทำหมันแล้วก็ให้อยู่ที่ศูนย์พักคอยไม่ใช่เอามาปล่อยพื้นที่เดิมถูกไหม
ใช่ครับ ยังไม่ปล่อยไม่ปล่อยไม่ปล่อย
ไม่ปล่อยก็ยังอยู่ที่ศูนย์พักคอยจนกว่าจะหาที่ใหม่แล้วจึงจะเคลื่อนย้ายเข้าไปอยู่ในพื้นที่แห่งใหม่เพราะฉะนั้นถ้าสรุปอย่างนี้ลิงในพื้นที่จะมีการลดจำนวนแน่นอน
ใช่ครับ
ถูกไหมครับ
ลดอย่างรวดเร็วเลย
โอ้สุดยอดเลย
แล้วก็ไม่ใช่ลดแบบไม่ใช่ลดแบบว่าไปไล่ล่ากันด้วยนะ
ไม่ใช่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 
ลดแบบถูกต้องตามหลัก
ครับ
มนุษยธรรมเลยนะ
ใช่ใช่เพราะว่ามีที่เลี้ยงดูมีอาหารให้เขากินมีต่างๆดูแลเขาถูกไหมจนกว่าจะมีสถานที่ใหม่แล้วก็เคลื่อนย้ายนำไปอยู่ในสถานที่ใหม่ที่เหมาะสมกับวงจรชีวิตเขา
ใช่ครับถูกต้อง
ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
นะครับ
ใช่ครับใช่
พอลิงมันลดจำนวนชาวบ้านที่เดือดร้อนมันก็จะลดความเดือดร้อนทันทีเพราะมีการลดปริมาณลิงในพื้นที่ลงแล้วถูกไหมครับ
แล้ว ใช่ ผมฝันแล้วผมฝันแล้วครับอาจารย์ว่า
ฮะฝันเลยฮะ
ผมฝันว่า
ครับ
ทางเข้าเพชรบุรีเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย
ครับ เออ
นะเรานึกภาพเนี่ยแม่กิมไล้แม่กิมลังและแม่ทุกแม่ที่ขายแม่ขนมหม้อแกงอ่ะถนนสายนั้นน่ะหน้าเมืองหน้าปากทางเข้าเพชรบุรีจะต้องกลับมานะเป็นถนนเศรษฐกิจอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับ จะกลับมาคึกคักเหมือนเดิม
นะครับ ใช่เราจะกลับมาคึกคักเหมือนเดิมแล้วเราก็จะมีแบบเออ
นะ ครับ
ห้างร้านต่างๆที่ปิดลงไปเนี่ย
ครับ
จะต้องทยอยกลับเข้ามานะครับแล้วต้องมีการสร้างและก็ดึงดูดคนกลับเข้ามาทางนั้นให้ได้เพราะ
ฮะ ฮะ ครับ
ทางนั้นเป็นทางประตูเมือง
ใช่โอ้โหเมื่อก่อนนี่คึกคักมากร้านค้าขนมหวานใช่ไหมโชว์รูมรถมีโอ้โหหลายยี่ห้อเลย
นะฮะ เข้ามาถึงก็จะถึง ใช่ ใช่ใช่ ผมยังจำได้ว่ามี ของเพชรปิ่นแก้วเนี่ยนะเขามีข้าวแกงตำรับชาววังอะไรต่างๆนะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่มีรปภมาคอยจัดจราจรรถอ่ะเอาง่ายๆอ่ะเขามีที่จอดรถอยู่ด้านหลังอ่ะใช่ไหม
นั่นแหละโด่งดังมาก ใช่ใช่ ใช่ใช่
เดี๋ยวนี้รถไม่เข้าเลย
ผมเริ่มฝันนะครับผมฝันแล้วผมคิดว่าฝันผมเป็นจริงด้วย
อืม อืม ครับ
นะ
ฮะ
แล้วก็ผมขอฝากอาจารย์นะจริงๆแล้วนะ
ครับ
เมื่อกี้เนี่ยที่เราบอกว่าพอเวลาเราเอาไปพักพิงแล้วเนี่ย
เออ
เมื่อวานเนี่ยผมก็ถามหัวหน้าศูนย์นะหัวหน้าศูนย์เพาะเลี้ยงเนี่ยนะครับที่เรากำลังจะไปใช้พื้นที่เนี่ย
ครับ อืมอืมอืม ที่ห้วยทรายนะอืม
เราก็ถามว่า กับข้าวอาหารเนี่ยอาหารมีไหมคือมีเขามีอยู่แล้วแต่ผมก็บอกอ้าวแล้วคนที่เขาชอบไปให้บริจาคให้ลิงเอาอาหารไปป้อนลิงอะไรต่างๆอยู่
ครับ ครับ
เขาวังเขาหลวงเขาอะไรต่างๆแล้วเนี่ย
ฮะ
เราก็ยินดีนะท่านเอาอาหารมาเลย
ก็สามารถตามมาดูแลได้ใช่ไหม
ใช่ท่าน มาดูแลได้แล้วแต่ว่าเรามีเงื่อนไขคือเราจะต้องฆ่าเชื้อนะครับ
โอ้ ใช่ครับใช่ครับ
เพราะว่าในนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีลิงอย่างเดียว
ใช่ใช่โอ้มันมีเนื้อทรายมีเลียงผามีอะไรเยอะแยะหมดอ่ะชะนีชะนีมีหมดอ่ะ
นะ ในนั้นเนี่ย ใช่ ใช่ใช่ ใช่ชะนีก็มี
อืม ครับ
แล้วก็ลิงบางประเภทอะเมื่อวานที่เราไปดูกันเนี่ยเขาออกเขามีเขาเรียกอะไรเขาผสมพันธุ์กันได้วันละ25
ใช่ใช่
ครั้งนะอาจารย์ นะที่เมื่อกี้เมื่อวานเนี่ยนะที่เขาเล่าให้ฟังเนี่ย
เออ 25 รอบ <laughs> วันต่อวันน่ะ
สงสัยต้องเอามาสกัด
เออ เออ
ทำอะไรเป็นยาให้
ต้องไปดูว่ามันกินอะไรนะหามาสร้างตำรับสูตรยานะ
ชาวบ้าน เราต้องไปดูว่ามันกินอะไร นะนี่แหละครับแล้วก็อีกเรื่องนะขอฝากผ่านรายการอาจารย์นะ
ครับ ฮะฮะได้ ครับ
ครับ
ผมมีคนถามผมมานะแล้วก็มีชาวบ้านถามว่าเนี่ยตอนนี้เห็นมีนักการเมืองหลายท่านนะ
ครับ ครับ
ได้โพสต์เฟซบุ๊กบ้างอะไรต่ออะไรบ้างเนี่ยนะว่า
อืมอืมอืม
จะแก้ปัญหาเรื่องลิงแก้ปัญหาเรื่องอะไรต่ออะไรเนี่ย
ครับ
ทำไมไปแย่งผลงานยุทธพล
อืม
ผมตอบกลับไปเลยนะครับผมตอบพี่น้องประชาชนไปเลยแล้วขอฝากผ่านอาจารย์
ครับ
ไปทางรายการอาจารย์เลยนะครับว่า
อืม
ผมไม่เคยปิดกั้นใครเลย
มาทำร่วมกัน
ผมจะดีใจซะด้วยว่า
ใช่
นักการเมืองทั้งท้องถิ่นแล้วก็ทั้งระดับชาติเนี่ยนะครับ
ครับ
หันมาใส่ใจปัญหาของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง
อ่า
นะครับ
เรามาทำร่วมกันเลยใช่ไหม
แล้วมาร่วม ใช่มาทำร่วมกันเลยนะครับ
อืม
ผมเนี่ยตอนนี้ผมไม่มีอำนาจอะไรไม่มีหน้าที่อะไรเลยไม่มีตำแหน่งอะไรเลย
ครับ
แต่ผมก็จะทำ จาก ได้ด้วยมือเปล่านะ
เราก็ยังเดินหน้าทำงานของเราต่ออืม
ปัญญาของผมที่มี นะ ใช่ผมก็ทำงานของเราต่อแล้วก็ไม่ต้อง
ครับ ไม่ปิดกั้นเปิดรับเลยมาทำงานร่วมกันไปด้วยกัน
เขาเรียกอะไรไม่ต้อง ใช่แล้วฝากไปได้เลยนะครับว่าพี่น้องประชาชนอย่าไปมองว่า
นะ อืม ได้ครับ ได้ครับ
คนละพรรคคนละพวกคนละอะไรต่างๆเหล่านี้นะ
ครับครับ
แล้วเดี๋ยวจะมาแย่งผลงานยุทธพลอย่างนี้ผมบอกได้เลยว่า
อ๋อ ครับ
มาทำร่วมกันเลย
มาทำร่วมกันเลย
นะมาทำร่วมกันเลยแล้วก็ผมยินดีทั้งสิ้นเลย
ฟังแล้วชื่นใจ ครับ
จริงๆครับผมเป็นคนอย่างนี้จริงๆครับเพราะว่า
ครับ
ผมเนี่ยผมเกิดมาเนี่ยผมคิดอย่างนี้ว่าผมทำอะไรให้เป็นประโยชน์กับบ้านเกิด
ครับ
นะการแข่งขันเนี่ยมัน
คือทำทุกวิถีทางให้มันบรรลุเป้าหมายลดความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
ใช่ไม่ว่า ใช่ท้องถิ่นนี่ต้องเข้ามานะ
ครับใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ไม่ใช่พอเห็นยุทธพลทำแล้วท้องถิ่นไม่ทำเดี๋ยว
อ่า
กลัวคนนู้นว่ากลัวคนนี้ว่าไม่ต้องกลัวหรอกครับ
อ๋อ จริงๆมันเป็นหน้าที่ของท้องถิ่นโดยตรงด้วยซ้ำไป
เรา ใช่เราทำเพื่อบ้านเมืองนะ
ครับครับครับ
แล้วก็ทำเพื่อประชาชนน่ะใช่ไหม
ฮะ เชิญชวนเลยคุณยุทธพลเชิญชวนเลยท้องถิ่นต่างๆเรามาทำร่วมกันเลยนะ
นะครับไม่ต้อง เคอะเขินนะครับ ใช่
อืมอืม
ไม่ต้องเคอะเขินว่าเฮ้ยไอ้ยุทธพลมันทำแล้วผมมันเลยไม่ทำอย่างนู้นอย่างนี้
อืม ครับ
ไม่ต้องเคอะเขินเลยเรามาทำกันนะเพื่อชาวบ้านนะครับ
ครับ ครับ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 
อัน นี้ฝากด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับ
ยินดีครับเดี๋ยวจะช่วยไปสื่อกระจายข่าวบอกเล่าไปยังทุกๆภาคส่วนครับ
ครับด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงๆนะครับแล้วก็ต้องขอ
ครับครับครับ
ชื่นชมท่านผู้ว่าราชการจังหวัดด้วยนะที่ท่าน
ครับท่านณัฐชัยนำพูนสุขสันต์
ใส่ใจ ท่านให้ความสนใจเรื่อง
ครับครับ
ลิงเนี่ย
ฮะฮะฮะ
นะแล้วก็จริงๆแล้วก็เดี๋ยว
ก็รู้สึกเราจะทางรู้สึกเดินควบคู่ไปด้วยนะทางกระทรวงทรัพย์โดยกรมอุทยานแล้วก็ทางมูลนิธิ
ต้องมีการ ก็ทางกระทรวงเนี่ย
เพื่อสัตว์ป่าแล้วก็ทางท้องถิ่นโดยท่านผู้ว่าก็จะเดินควบคู่กันไป
ใช่ ใช่ก็เมื่อวานนี้นะเราก็มอบเมื่อกี้เราลืมพูดไป
อ่า ครับ
เราจะทำคู่ขนานกันอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่ากรงเนี่ยกรงแรกที่เอ็ดวินเขาทำให้เนี่ย
เอ็ดวินจะทำให้
เราคิดว่าก็น่าจะได้บรรจุลิงได้จำนวนหนึ่งเท่านั้นนะครับ
ครับ ครับ
ยังไม่ได้เต็มเนื้อที่ 300ไร่นะครับ
ฮะฮะ ฮะ
เพราะฉะนั้นกรงต่อไปเนี่ยทางกรมอุทยานเนี่ยก็จะหางบประมาณมาสร้าง
ครับ
นะทีนี้เนี่ยเราก็อาจจะให้ทสจ.เนี่ยนะครับ
ครับครับ
ชูดเรื่องไปนะครับ
อืมอืมอืม
ถึงผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีว่า
ครับ ครับ สามารถทำควบคู่กันไปได้เลย
ท่านอาจจะ ใช่ท่านอาจจะมีงบ CEO หรืองบจังหวัดอะไรของท่านเนี่ยนะครับ
เออเออครับครับครับ
เอาลงมาทำควบคู่โดยที่มาทำในพื้นที่เรา
ครับครับ
นะหรือบางครั้งต่อไปในอนาคตหากเราไปเจอที่สาธารณะที่รกร้างหรือว่าเป็นที่ที่
ฮะฮะ ครับ อืม
ราชพัสดุที่ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเราก็อาจจะไปทำกรงหรือไปตั้งศูนย์
ครับ ครับ ฮะ ก็ให้ท้องถิ่นเข้ามาทำ MOU แล้วก็เดินหน้าแก้ปัญหาไปด้วยกัน
พักพิงลิง ใช่แล้วก็ MOU เดินหน้าแก้ปัญหาไปด้วยกัน
นะ ครับครับเวลาหมดพอดีท่านยุทธพลเวลาหมดพอดี
นะครับ นะนี่ ครับผมแหมกำลังมันเลยอาจารย์นะ
ครับ <laughs> เดี๋ยวคุยต่อวันหน้าเดี๋ยวคุยต่อวันหน้าได้
ครับไม่เป็นไรครับขอบคุณมาก ครับผมครับครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับครับ
ครับผมครับครับครับ ขอบพระคุณมากครับ
ครับครับครับ
ครับ
คุณยุทธพลอังกินันท์ครับสวัสดีครับท่านอดี
ครับครับอาจารย์ทั้งสองท่านครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับเอาละเวลาหมดเวลาครับทุกฟังครับวันนี้ผม
ครับ
Surapol Naknakorn
อาคเนย์ไกรสอนครับ
จากลาท่านฟังด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ